มันให้มุมมองที่ยอดเยี่ยมกับคุณแล้ว ก็เหมือนกับผู้เขียนเลยแบบว่าเออเขาชื่ออะไรนะ เออเออโจแชชัยเบิร์กชัยเบิร์กหรือเออเออเออเชเชเออผมนึกชื่อเขาไม่ออกขอโทษจริง
I'm
ฮ่าฮ่า
I'm sorry.
ผมนึกชื่อเขาไม่ออกจริง
But anyway, this
ฮ่าฮ่าแต่ยังไงก็ตามนี่เป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมมากเลยแล้ว พอเข้าไปในบทแรกผมก็อยากจะทำอะไรประมาณว่าสรุปเนื้อหาทีละบทของหนังสือเล่มนี้ แบบว่าสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมได้รับจากมัน อย่างแรกเลยนะเออ โจชัยเบอร์นั่นแหละคือชื่อของเขาโอเคไหม ในที่สุดผมก็พูดถูกแล้วนะโอเคไหม เออแล้วแบบว่าตั้งแต่แรกเลยนะพอคุณเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้สิ่งแรกที่ผมรู้สึกตอนอ่านบทแรกก็คือโอ้โหนี่เขียนเก่งจริง ฮ่าฮ่า คือแบบละเอียดมากบรรยายได้เห็นภาพมากเลยใช่ไหม บรรยายได้เห็นภาพจริง ฮ่าฮ่า แล้วมันเป็นในแง่ที่ว่าเขาทำให้นักเขียนคนอื่น ที่บรรยายตัวละครเก่งๆ ดูเหมือนจะไม่เก่งไปเลย เพราะเขาไม่ได้แค่พูดถึงว่าตัวละครหน้าตาเป็นยังไง หรือเสียงเป็นยังไง เขาพูดถึงความรู้สึกของตัวละครว่า พวกเขามีตัวตนยังไงมีอิทธิพลต่อคนอื่นยังไงแล้ว เขาก็ทำสิ่งนี้ได้อย่างชาญฉลาดมาก ฮ่าฮ่า แล้วแบบนี้แหละมันก็เหมือนเป็นการวางบรรยากาศให้เราได้รู้สึกว่า เราอยู่ในจุดที่ซิธกำลังเสื่อมถอยลง คือวิธีที่เขาบรรยายสถาบันซิธมันเป็นแบบนี้